เสร็จแล้วเรียบร้อย เหมือนขนตามันหลุดเลยอะ แต่ว่าบ่ได้หลุดนะคะ ยังอยู่อยู่ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมัดผมแล้วแล้วก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังฮ้านหลังเวทีนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ สิพาไปเบิ่งเต็นท์ขนนำนะคะ อีหล่าก็สิไปขนหัวกับขนกระบะมาไว้นำ เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องฟ้อนเสิร์ฟซะก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสคริปต์ กทม. ต้องฟ้อนเอิ้นฉากเอิ้นคนเบิ่งซะก่อนนะคะ ฟ้อนเสิร์ฟนะคะ สิมัดผมก่อน ใส่โกะใส่มงกุฎนะคะ นี่ค่ะ มัดหัวก่อน มัดผม มัดหัวว่าซั่น มัดผมก่อนนะคะ มัดผมเสร็จเรียบร้อย เหลือใส่โกะกับใส่มงกุฎนะคะ แต่ว่าอีหล่าสิไปเอาหัวกับกระบะมาก่อน สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังฮ้านนำ นั่งอยู่ข้างหน้ารถปั่นไฟ อุ๊ย อ๋อ ที่ว่าทันทาลิปเพราะว่าสิกินข้าวแม่นบ่ นี่ทาแล้วเรียบร้อย ก็กินคือเก่านะคะ เดี๋ยวจะไปเอาหัวกับกระบะมาก่อน ค่ะ แป้งนะคะ อันนี้หัวเพลงบังเอิญมันได้นะคะ มันจะเป็นคายอ้อนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
อันนี้จะเป็นหัวเพลง 160 ปีนะคะ นี่สวยมากเลย อันนั้นจะเป็นพานคายอ้อนะคะ เอาไว้ก่อน เป็นผู้สาวบ้านนา เป็นแค่ชายซุปเปอร์สตาร์ ที่ต้องเตรียมไว้จังซี่ เพราะว่าย้านบ่ทันนะคะ ก็เลยเอามาเตรียมไว้ซะก่อน นี่อีหล่าก็ผูก อีหล่าก็มัดผ้าใบได้เห็นบ่ ล็อกอีหล่าอยู่นี่นะคะ อีหล่าก็ผูกผ้าใบ มัดผ้าใบไว้ เพราะว่าเทื่อฝนตกจังซี่ ก็สิได้เก็บของทันนะคะ ผูกทุกมื้อเลย อันนี้ก็เป็นผ้าใบที่ได้มาใหม่นะคะ หนาเลย แบบเหนียวเลยนะคะ นี่เหนียวแฮง มัดผ้าใบไว้มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะ กันฝนได้นำ แล้วก็วางหัวกับกระบะได้นำ พอดีเด้อ เดี๋ยวสิทยอยไปเอาหัวมานะคะ ให้อุ่นๆ ขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดัน อุ้ย คนสวยมาเลี้ยงน้ำ นี่คนสวยมาหา ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงน้ำนะคะ 10 แก้วนะคะ พาไปแต่ละแต่แต่ พาไปแต่ละแต่แต่อยู่หั่นนะ อยากไป
ไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้ไปดอก เพราะว่ามันสิอันนี้ สิขึ้นบ่ทัน เออ มันสปอนเซอร์ซะก่อน สวัสดีค่ะ อะไรนะ บ่ฮู้ว่าทันได้ไปไสอยู่ ว่าสิถ่ายคลิปซะก่อนนี่ อยากฮู้ว่าคนมาหลายยังเด้ เพิ่งได้คลิปเดียวค่ะ
โอ้ย
นอนอย่างเดียว ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นจ้ะ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะคะ น่ารักมาก จะสิไปถ่ายหยัง อยากไปดูอ่ะ ห้องน้ำมันเข้าทางไหนได้เนี่ย บรรยากาศหลังฮ้าน สวัสดีค่ะ เช้านี้ กลับมาล็อกคือเก่านะคะ แต่จะกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าหิวข้าว หิวข้าวอีกแล้ว กินได้ทีละหน่อย แต่ว่ากินดูนะคะ มาแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือช็อกโกแลต อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ว่าสิพาย่างไปฮอดข้างหน้าเวที ไปบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์ โอ้ย ช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว แม่บอย ห้องน้ำอยู่ไสคะ หนังงานอย่างเดียวปะ ปาด
มันเปลี่ยนใส่ของเย็น
อยากที่จะฟังเนาะ ลูกสาวมาเนาะ อยากพัทยานี่เอง
เดี๋ยวจะใส่โกะแล้วก็ใส่มงกุฎนะคะ สเปรย์ผมก็พันได้ฉีดอยู่ อันนี้มาสำหรับใส่โกะใส่มงกุฎนะคะ แล้วบาดมัดเต้นก็สิอีกแบบหนึ่ง มัดเต้นอีหล่าก็สิปล่อยหัวแล้วก็เอาผมมัดไว้ท้ายทอยนะคะ ตะกี้มัดผมไว้หม่องนี้ก็ได้เด้ เพราะว่ามันอยู่ผมมันหลาย แล้วบาดพออยู่มา 2-3 ปีแล้วนะคะ ผมบาง ต้องมัดเย็บขึ้นมาอีก บางแบบคัก อยากบำรุงผมแฮงนะคะ ตอนนี้อยากให้ผมกลับมาหนาคือเก่า อีหล่าเป็นคนที่ผมเส้นเล็กมาก แล้วก็ผมหลายอยู่นะคะ ผมหลาย ถือว่าผมหลายอยู่ แต่บาดนี้พอมาอยู่หมอลำแล้วบาดมันเฮ็ดผมคู่มื้อคู่มื้อไหมคะ มันเฮ็ดผมคู่มื้อ ฉีดสเปรย์คู่มื้อ แล้วบาดนี้ก็สารเคมีทุกมื้อเนาะค่ะ แล้วบาดนี้บ่ได้บำรุงจักเทื่อ แล้วก็ผมก็ขาดนำ ร่วงนำ โอ้ย ผมบางมากค่ะ ผมบางมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็สิกินข้าวในระหว่างที่ถ่าขึ้น ตา รู้สึกว่าตาเบาๆนะคะ เดี๋ยวสิเติมตาอีก ใช่ ต้องเติมตาอีก เพราะว่าตาบางมาก ทำอะไรนะ มิ้นเหรอ อย่าเพิ่งกลับเด้อ ยินบ่ มิ้น อ๋อ โอเค รู้เรื่อง ฉันอาจสเปรย์ขึ้นนะคะเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ การถ่ายบรรยากาศหลังเวทีให้เบิ่ง อยากไปถ่ายด้านหน้านำ แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันนะคะ มันเปิดเพลงนำ มันสิติดลิขสิทธิ์ละกะ อีหล่าต้องฟ้าวเตรียมตัวนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน Official ให้นำแน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ